อัดเป็นอัดเป็นวิดีโอพี่อัดตรงนี้มันผิดปกติตรงไหน
ผิดปกติตรงที่ว่า ตัวมันมียา อ่าแผนปัจจุบันด้วยสองตัว ซึ่งเป็นยาตัวเดียวกัน orlistat ก็คือเป็นยาขับไขมัน เหมือนมันเขียนอีกตัวหนึ่ง Xenical Xenical ก็คือตัว orlistat เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนหลีกเลี่ยงชื่อการค้า ไฟเบอร์หนึ่งพันมิลลิกรัมเนี่ย มันไม่สามารถบรรจุอยู่ใน อยู่ในเม็ดเล็ก ๆ อย่างนี้ได้
อ่าฮะ
เพราะหนึ่งพันมิลลิกรัมเนี่ยเท่ากับสิบกรัม
ครับ
เนาะมันก็ไม่ได้อยู่ละ แล้วก็ยังอ่าเหมือนตัวอื่น ก็คือก็คือตัวอื่นก็ไม่อาจจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันไม่มีอย. แล้วก็ยังมียาแผนปัจจุบันอีก ซึ่งถ้ามีแผน
มันไม่ควรเป็นอาหารเสริม
ใช่ มันต้องขึ้นทะเบียนเป็นยา แล้วไม่มีวันหมดอายุ
อ่าแน่นอน
วันผลิตไม่มี
ครับ
อืม
แล้วก็
เอาอะไรอีกดี
เลขไอเวลาดูดูไงว่ามันถูกต้องอย่างเมื่อกี้พี่พูดถึงเลขระบบสิบสามหลัก
อ้าวก็ต้องมีเลขอย. ตัวอย่างอาหารเสริม อ่า เหมือนอันนี้ อันนี้ก็เป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่ง
ครับ
เราต้องมีเลขอย.คือตรงนี้มีเลขสิบสามหลัก
อ่าฮะ
อ่า แล้วก็ถ้าบางบางบางยี่ห้ออาจจะโกหกเลขสิบสามหลัก เราก็สามารถเอานี้ไปตรวจในเว็บไซต์ของอย.ได้
อ๋อ
อืม เห็นไหม
ขอบคุณครับ
<laughs>